เรื่องของดีไซน์ทาง Apple ก็เลือกที่จะใช้ดีไซน์แบบเดิมนะครับ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมทำมาจากรีไซเคิลอลูมิเนียมหน้าตาหรูหราและดูพรีเมียมมาก ตรงกลางมีโลโก้ Apple ขนาดใหญ่ ภายใต้ของเครื่องก็จะมีคำว่า Mac Mini สลักอยู่นะครับ ส่วนเรื่องของความร้อนไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าหลังเครื่องเนี่ยก็มีช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่ทำให้เครื่องนี้เย็นสบายแน่นอน ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อทาง Apple ก็ให้มามากมายว่าจะเป็นตัว Power Port สำหรับจ่ายไฟ Ethernet สำหรับเสียบสายแลนมีช่อง USB-C หรือ Thunderbolt 3 ให้อีก 2 ช่อง HDMI 2.0 1 ช่อง USB-A 2 ช่อง แล้วก็ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรอีก 1 ช่องครับ เดี๋ยวเรามาเสียบใช้งานแล้วก็ไปดูดีกว่าครับว่าประสบการณ์การใช้งานหรือรีวิวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับ หลังจากที่ Apple ได้มีการเปิดตัวนะครับ เจ้าตัว macbook Pro 14 นิ้ว แล้วก็ 16 นิ้วออกไปเนี่ย พร้อมกับตัวชิป M1 Pro แล้วก็ M1 Max ต้องบอกว่าเป็นที่ฮือฮากันอย่างมากมายเลยทีเดียวด้วยความแรงแล้วก็ประสิทธิภาพของเขาเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆฮะ แต่ว่าผมก็ได้คำถามมากมายจากเพื่อนผมนะครับที่ผมรู้จักเนี่ยเขามีการถามว่าเฮ้ยเราควรซื้อเจ้าตัว macbook Pro 14 นิ้ว 16 นิ้วไหมต้องเป็น M1 Pro M1 Max ไหมแล้ว M1 ยังจำเป็นอยู่ไหมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเจ้าตัว Mac Mini M1 Mac ที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่า คุ้มราคา แล้วก็จับต้องได้ง่ายที่สุดครับ มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูดีกว่าฮะ อันดับแรกนะครับ ขอเริ่มด้วยตัวของสเปคเริ่มต้นของเจ้าตัว Mac Mini M1 ก่อนเลยนะฮะ เจ้าตัว Mac Mini M1 นะครับแน่นอนครับเข้ามาพร้อมกับเจ้าตัวชิป Apple M1 นะครับผมแล้วมีแรมเริ่มต้นอยู่ที่8 GB แล้วก็ความจำเริ่มต้นอยู่ที่ 256 GB สามารถอัพแรมได้สูงสุดถึง 16 แล้วก็ความจำได้สูงสุดถึง2 TB แต่ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวทำไมผมถึงแนะนำให้ซื้อเจ้าตัว Mac Mini M1 ล่ะครับ เพราะว่าราคาเริ่มต้นมาเนี่ยหนึ่งเลยมันคือมันจับต้องง่ายมากเลย ราคาเริ่มต้นเข้าเนี่ยอยู่ที่ 22,900 บาท ซึ่งต้องบอกว่าเป็นราคาที่ถือว่าถูกมากนะสำหรับคอมพิวเตอร์ที่เสียบตั้งโต๊ะที่บ้านหนึ่งเครื่องถือว่าถูกมาก แล้วก็ประสิทธิภาพของมันที่มันทำได้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวฮะผมก็ได้มีการซื้อมาใช้งานเหมือนกันส่วนตัวเลยนะประมาณแบบ 2-3 อาทิตย์แล้วทีนี้ผมก็จะบอกว่าผมมีการใช้งานอะไรบ้าง จะได้เป็นการช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจแล้วก็ประหยัดเงินแล้วกันเนาะในการซื้อคอมพิวเตอร์1เครื่องหรือว่าซื้ออุปกรณ์ Mac ขึ้นมา 1 ตัวครับผมเดี๋ยวมาเริ่มที่โปรแกรมที่ผมใช้หลักๆในการทำงานก็จะมี1เลยครับ Excel ที่ผมใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าผมมีการทำ Data ทำข้อมูลค่อนข้างมากมายเนาะผมจะมีการรันไฟล์ Excel เนี่ยที่แสนสองสามแสนเซลล์เนี่ยตลอดเวลาเลยซึ่งมันค่อนข้างเยอะเนาะ2-3 แสนแถวเนี่ยซึ่ง ผมรันผ่านเจ้าตัว macbook ที่เป็น Intel ชิปตัวเก่าของผมเนี่ยมันก็จะใช้เวลาในการทำงานค่อนข้างนาน แล้วก็มีการหน่วงมีการค้างค่อนข้างบ่อย ถ้าเป็นรันใน PC ที่เป็น Windows เนี่ยครับเครื่องที่ผมใช้ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีอาการหน่วงๆบ้างเช่นกัน เวลาเรา pivot หรือเราทำการ query ข้อมูลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเจอปัญหาค่อนข้างบ่อยแต่ในทางกลับกันนะพอผมใช้เจ้าตัวที่เป็น Mac Mini M1 ตัวนี้เนี่ยผมไม่เคยเจอปัญหาเรื่องของการกระตุกหรือการ delay หรือแม้กระทั่งการค้างของตัวงานเลยคือ เวลาเรากด pivot เนี่ยกดปุ๊บตัวงานก็จะขึ้นตารางขึ้นมาให้ทันทีกด query ดึงแป๊บๆก็จะวิ่งมาทันทีเลยไม่มีการรอนานหรือไม่มีการแบบหมุนหมุนติ้วๆอะโหลดของเจ้าตัวโปรแกรม Excel เลยทีเดียวต้องบอกว่าประทับใจมากเลยฮะอีกอย่างนึงที่ผมใช้กับเจ้าตัวที่เป็น Mac Mini M1 ในการทำงานของผมก็จะเป็นตัวที่เป็นโปรแกรมตัดต่ออย่างตัว Final Cut Pro แล้วก็ตัวที่เป็น Motion นะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าก่อนอันนี้ผมมีการใช้งานเจ้าตัวที่เป็น macbook Pro ชิป Intel การตัดต่อบน Final Cut Pro เนี่ยผมก็จะมีขั้นตอนในการทำที่มากมายเนาะผมต้องทำการ proxy ไฟล์ทำให้ไฟล์มันเล็กลง ความคมชัดของภาพขณะตัดต่อ เพื่อให้เวลาตัดต่อเนี่ยมันสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้เยอะ แล้วก็มีการ render นานหรือมันทำให้มันตัดต่อได้smooth ยิ่งขึ้นเนาะทีนี้พอผมมาใช้เจ้าตัว Mac Mini M1 หรือชิป M1 เนี่ยต้องบอกว่าประสิทธิภาพในการทำงานของมันเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็ดีมากๆฮะใช้งานเนี่ยลื่นไหลมาก ผมสามารถ playback คลิปวิดีโอโดยที่ไม่ต้องทำ proxy นะก็คือผมกด high quality แล้วก็ต่อวิดีโอ playback ไปมาได้โดยที่ไม่มีอาการหน่วงหรือกระตุกหรือแม้กระทั่งการโหลดใดทั้งสิ้น ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากทีเดียว ก็อีกอย่างหนึงที่ผมเริ่มทำตอนนี้บน Mac ก็คือเรื่องของการเล่นเกมฮะคือก่อนหน้านี้ผมจะมีเครื่อง PC Windows 1 เครื่องแล้วสำหรับในการเล่นเกมของผมเพราะว่าอันเนี้ยเวลาเราเล่นบน Mac เนี่ยต้องบอกใครๆก็รู้เนาะว่า Mac เนี่ยมันเล่นเกมไม่ได้เนาะทีนี้ผมก็มีการเล่นตัว Dota 2 อยู่บน Mac Mini ตัวเนี้ยผมมีการเล่นโดยการปรับนะเป็น resolution อยู่ที่ 2K ปรับทุกอย่างสุดการเล่นเกม Dota 2 เนี่ยต้องบอกว่าไม่มีปัญหาเลยนะลื่นสบาย ไม่มีอาการหน่วงไม่มีการกระตุกอะไรทั้งสิ้นเลย frame rate ไม่มีตกด้วยว่าค่อนข้างดีแล้วก็น่าประทับใจมากส่วนเกมอื่นๆที่ผมลองเล่นน่ะอย่างเช่นตัว Phasmophobia อย่างเงี้ยต้องบอกว่ามันยังรันไม่ได้มันยังมีบั๊กมีอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะก็เลยบอกว่าเล่นเกมจริงจังเลยอันเนี้ยผมอาจจะไม่แนะนำเนาะแต่ว่าถ้าใครมีการเล่นเกมเฉพาะช่วงหลังเลิกงานไม่ได้ซีเรียสอะไรมากในการทำงาน Mac Mini ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียวฮะทำไมผมถึงรู้สึกว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาลองใช้ตัวที่เป็น Mac Mini M1 คือต้องบอกว่า Mac Mini M1 เหมือนที่บอกเนาะราคาเริ่มต้นมาเนี่ยถูกที่สุดเลย ถูกกว่า iPhone Pro iPhone 13 Pro อย่างเงี้ยยังแพงกว่า Mac Mini ตัวนี้ด้วยซ้ำผมก็เลยแนะนำว่าคุณอยากทำงานอย่างลื่นไหลมีประสบการณ์การทำงานที่ดีการใช้งานต่างๆเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เนี่ยผมมองว่า Mac Mini เป็นหนึ่งใน choice ที่ดีผมมองว่าแทนที่หลายๆ คนจะเอาเงินไปซื้อเจ้าตัว macbook Pro อย่างเช่น 14 นิ้ว 16 เนี่ยตัว 14 นิ้วสเปคเริ่มต้นเนี่ยก็ล่อไปประมาณ 70,000 กว่าบาทแล้วต้องบอกมันค่อนข้างเยอะเนาะราคามันต่างกันประมาณ 3-4 เท่าเลยรู้สึกว่าตัวนี้เป็น choice ที่น่าสนใจ ใครมองว่าแรม8จิกที่เริ่มต้นมาหรือความจุที่ให้มาตอนเริ่มต้นเนี่ยมันไม่พอคุณก็สามารถอัพเพิ่มได้เนาะเป็น 16 จิกแล้วก็เพิ่มความจำได้เป็น 512 1 เท 2 เทก็ความสะดวกของทุกคน อย่างเช่นตัว Mac Mini ที่ผมใช้เองเนี่ยผมก็มีการอัพสเปคมาเนาะเป็นแรม 16 จิกแล้วก็หน่วยความจำเป็น 512 คือผมจะไม่ต้องมาคอย เสียบนู่นเสียบนี่หรือว่าไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องของการกระตุกหรือเรื่องของโปรแกรมในอนาคตละกัน นี่อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำให้ซื้อเป็น Mac mini เนาะมากกว่า macbook เพราะว่า macbook M1 เนี่ยแน่นอนปัญหาของมันคือเรื่องของพอร์ตเนาะคือข้อดีข้อเสียมันต่างกันละกันเนาะข้อดีของ macbook คือคุณสามารถพกพาไปไหนมาไหนก็ได้เพราะคุณมีคีย์บอร์ดมี trackpad แล้วก็มีจอในตัว ในขณะที่ Mac mini มันคือแค่เครื่องไม่มีจอไม่มีคีย์บอร์ดไม่มี trackpad คุณต้องมีจอแยกคุณต้องมีคีย์บอร์ดแยกมีเมาส์แยกอะไรอย่างเงี้ยข้อเสียของเจ้าตัว macbook Pro ก็คือมันจะมีพอร์ตในการเชื่อมต่อค่อนข้างน้อยเนาะเขาจะให้ USB-C มาประมาณ 2-3 ช่อง ซึ่งคุณเสียบสายชาร์จก็หายไปแล้ว1ช่อง คุณก็ต้องเสียบพวกที่เป็น hub ในขณะที่เจ้าตัว Mac Mini M1 เนี่ยเขามีช่องมาให้มากมายเนาะไม่ว่าจะเป็นตัว USB-C USB-A HDMI หูฟังก็มีมาให้แม้กระทั่งเสียบช่องเสียบสายแลนก็มีมาให้เช่นกัน ช่องเสียบ USB-A เนี่ยผมมองว่าเป็นอันที่จำเป็นนะเพราะว่าอันนี้คือส่วนตัวผมนะที่ผมใช้งานเองเนี้ยคือมีหลาย ๆ อย่างของผมที่มันยัง support แค่ USB-A ยังไม่เป็น USB-C เช่นเมาส์เอยคีย์บอร์ดตัวอะแดปเตอร์เสียบ SD card ของผมก็ยังเป็น USB-A อยู่ผมก็เลยมองว่าการที่เขาให้พอร์ต USB-A มาก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์เลยเช่นกันฮะสเปคที่เขาให้มาก็ต้องบอกว่าค่อนข้างคุ้มค่าทีเดียวเมื่อเทียบกับราคานะฮะทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจกับเจ้าตัวต้องบอกว่าทั้งหมดของซีรีส์ M1 เลยกันนะไม่ใช่แค่ Mac mini นะทั้ง Mac mini แล้วก็ Mac Pro ด้วยก็คือเรื่องของความเงียบในการทำงาน คือเครื่องนี้ตั้งแต่ผมซื้อมาใช้งานมาประมาณ 2-3 อาทิตย์เนี่ยต้องบอกว่าผมยังไม่เคยได้ยินเสียงพัดลมเลยแม้แต่ครั้งเดียว ต่อให้ผมตัดงานหนักแค่ไหนเปิด Photoshop เปิด Illustrator เปิด Final Cut เปิด Motion ไปด้วยเนี่ยพร้อมกัน 3-4 ตัวเนี่ยไม่มีอาการหน่วงแม้กระทั่งพัดลมไม่มีเสียงหมุนด้วยซ้ำเป็นอะไรที่ดีมากมันเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของผมแล้วกันเพราะก่อนหน้านี้ผมใช้ macbook Pro เนาะเวลาเปิดเครื่องแค่เปิด Final Cut หรือเปิดโปรแกรมใดๆขึ้นมาเนี่ยเสียงพัดลมเนี่ยมันจะดังมากๆแล้วก็รบกวนการทำงานของเรามากในขณะที่ Mac mini ตัวนี้เนี่ยไม่มีเสียงรบกวนเลยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วกันนั้นผมก็เลยเอาเป็นว่าก็อยากจะฝากแล้วกันทุกคนเนาะใครที่กำลังลังเลว่าเฮ้ยฉันซื้อ macbook Pro 14 นิ้วดีไหมฉันซื้อตัว M1 Pro M1 Max ดีไหมก็อยากบอกว่าจริงๆชิป2ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ดีนะมันดีมากๆเลยแต่ว่าเรื่องของประสิทธิภาพของมันเนี่ยมันอาจจะถูกสร้างขึ้นมาให้กับกลุ่มที่เป็นมืออาชีพเนาะพวก Pro หรืออะไรอย่างงี้ตามชื่อของชิปของเขาแหละทีนี้ก็อยากให้มองว่าเรายังมี macbook ตัวที่เป็นชิป M1 ถึงแม้มันจะเป็นชิปที่เปิดตัวมาแล้วประมาณ1ปีแต่ต้องบอกว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าตัวไหนๆเลยเพราะว่าเราสามารถทำงานได้อย่างลื่นไหลสำหรับคนที่เป็น user หรือการใช้งานทั่วๆไปเนาะเช่นคุณจะตัด YouTube นิดๆหน่อยๆ 1080 อะไรเงี้ยคุณก็สามารถทำได้หรือคุณทำงานประจำคุณมีการทำงานเอกสารอะไรเงี้ยแล้วตัว MacBook M1 ตัวนี้ก็สามารถทำให้คุณได้แบบลื่นไหลโดยที่ไม่ประสบปัญหาอะไรเลยในราคาเริ่มต้นที่ 22,900 บาทต่อมาถ้าคุณอยากอัพสเปคอะไรเพิ่มเติมก็บวกๆตามกันไปซึ่งการอัพแรมก็จะบวกครั้งละ 7,000 บาทแล้วก็อัพตัวที่เป็นเรื่องของหน่วยความจำก็อัพทีละ 7,000 บาทเช่นกัน ยังไงก็ลองไปดูแล้วกันนะหากใครสนใจก็เว็บ Apple แล้วก็สั่งกันเลยก็มีประมาณนี้สำหรับการแชร์ประสบการณ์แล้วก็การใช้งานของผมนะฮะยังไงก็ถ้าหากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณหรือช่วยประหยัดเงินของคุณได้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ช่อง Supremo Tech ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้เรามีอะไรมารีวิวเพิ่มเติมก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยฮะหรือว่าใครรู้สึกว่ามี Mac หรือมีคอมเครื่องอื่นที่รู้สึกว่ามันน่าจะคุ้มค่ากว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ